ผัดพริกขิงหมูสามชั้น สูตรนี้รับรองหมูนุ่ม น้ำซอสเข้าเนื้อ รสกลมกล่อมสุดๆ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ใส่พริกแกงลงไป ผัดจนมีกลิ่นหอมเลยค่ะ ได้ที่แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างแรง ผัดให้พริกแกงเคลือบหมูทั่วๆ จนหมูสุกประมาณ 60% ก็พอ ใส่น้ำลงไปประมาณ 1 ถ้วยครึ่ง คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวและน้ำปลา ให้ได้รสหวานนิด เค็มหน่อย กลมกล่อมกำลังดีค่ะ จากนั้นลดไฟลงเป็นไฟอ่อน ปิดฝากระทะ แล้วเคี่ยวให้หมูนุ่มประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ระหว่างเคี่ยวให้เปิดคนเป็นระยะ จะได้ไม่ติดก้นกระทะ และน้ำปรุงจะซึมเข้าเนื้อหมูดีขึ้นด้วยค่ะ พอเคี่ยวเสร็จ น้ำก็จะงวดลง เหลือขลุกขลิกแบบนี้ค่ะ จากนั้นฉีกใบมะกรูดใส่ลงไป ผัดให้หอมเลยนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวที่ลวกเอาไว้ ผัดเบาๆ ให้เข้ากัน แล้วปิดท้ายด้วยพริกชี้ฟ้าซอยสีแดงสด เพิ่มสีสันอีกหน่อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักใส่จาน โรยใบมะกรูดซอย เพิ่มความหอม เสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ